สวัสดีค่ะ พวกเรา Room6 อุ่นใจซิกค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ
หลายครั้งแล้วค่ะ
เวลาผ่านไปไม่ถึง 5 นาทีค่ะ แล้วก็กลับมาอีกแล้วเร็วมาก
เร็วอีกรอบนึงค่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ฟังเพลงนั้นหรือยัง
อะไรเอ่ย
เพลงเมื่อกี้ที่เราร้องไปอ่ะ คิดมากเกินไปค่ะ
มาก
นี่นะคะ เราก็เห็นน้องจ๊ะดังแล้วนะคะ ช่วงนี้คันหูกันไปนะคะ
เราก็อยากเป็นน้องแจ๊บ้างน้องแจ๊
ก็อยากจะแบบว่าให้มาอินในกระแสบ้างนะคะด้วยเพลงคันเหมือนกันค่ะ แต่ว่าคันอย่างอื่นค่ะไม่ใช่
ใครคะคันหัวค่ะ
คุณเล่นคุณเล่น เพลงอะไรนะลืม
อยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงประกอบละครเรื่องอะไรคะเห็นจี้จี้ดู
เรื่องนะคะรอยแมวค่ะ
รอยแมว ขำนะเนี่ยขำเนี่ยรอยแมว โอเค
เริ่มค่ะ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน ความเป็นจริงทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบเลยซ้ำไป แต่มาวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบในใจฉัน ความผูกพัน ไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง
เล่น
ก็เพิ่งรู้ใจฉันไม่แข็งแรง เอาจริงมันก็ว่าไม่ไหว
เหมือนเดิมค่ะ
เบอร์ไปนี่รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่ลอยตามเลย มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน ลืมปิดประตูหัวใจ ซะงั้น อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมฉันคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันมันขึ้นมันขึ้นไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมจึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย ฉันรักเธอจัง วลี่เก่งที่สุดเลย
เย้
วลี่เก่งมาก
สุดยอด
ใช้เวลาซ้อมไปถึง1ชั่วโมง
ใช่เร็วมากอะสี่เพลงนะคะ
สี่เพลง แบบว่าเจจะเปิดเดี่ยวคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย จะเปิดเดี่ยวคอนเสิร์ตแล้ว
โม
สักพักนึงจะมีเพลงที่แบบว่า intro ครึ่งเพลง เดี๋ยวเรา
แล้วก็ลงไปถึงครึ่งเพลง
เดี๋ยวเราติดตามฟังกันนะของดีจะมาทีหลังใช่ค่ะ เพลงนี้นะคะก็สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบกำลัง in love นะคะ
นะคะตกหลุมรักใคร
คนที่แบบว่าแรกๆอาจจะแบบไม่ชอบขี้หน้าอะไรอย่างงี้เหม็นขี้หน้านะคะ
อะไรอย่างงี้ ใช่
สุดท้ายก็
รักกัน
Happy ending ด้วยกัน
จบกันโตจากใครหรือเปล่า
รักกันดีกว่านะคะ
ฮะ
ของใครหรือเปล่าไม่ใช่
ไปแซวกันเองนั่นแหละ
เรากันเองซะงั้น เดี๋ยวค่อยเจอกันเพลงหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย